ผัว
อีดาวเอามาเบิ่งโน่นเห็ดฮะ
ถ่ายลงเฟซบ่
เออ กูถ่ายลงเฟซ เดี๋ยวเอาออกมาโชว์ด้วย มึงอย่ามาแอ๊บทำเหมือนแบบว่า
ต้องให้มันดอก
เอาเฮ้ยมันให้เจ้าของมันถือ เพราะว่าเห็ด
อีกดอกหนึ่งอะ
เห็ดแบบนี้ก็ต้องเหมาะกับคน เหมาะกับอีดาว
หญิงดาว
หญิงดาว
แสงดาว
เห็ดก็บานเหมือนอีดาว บานเหมือนดาว เอายกขึ้นใส่หน้ามึงหน่อยสิ
โอ้ยวาง
เอาแบบว่า ไหนดูสิ อ่ะ ดาวก็
เอาเฮียงหน้ามึง มึงก็แอ่นหน้ามาทางกูสิ เออ
ดาวก็คือ
มึงเงืองดอกมาทางกู คนสิได้รู้ว่า โอ้
เอาลงอีกมันบังหน้า เอาลงตั้งที เออ
สวยงามมากเลยเนาะ
ยุงยังนำมากัดกูอยู่เบ้อ ตีบ่ตาย โอ้
ของผัวมึง ถ้าแม่นมันบ่ได้ผัวมานำหามึงบ่ได้สักดอกอีดาว มึงก็สิเห็นกองขี้ที่มึงเห็นนั่นแหละ อิ๊ว หมู่เขามาหาเห็ดเผิ้ง อีนี่พามาหากองขี้
แต่บ่ได้หนีได้แต่หม่องนี่ครับ
ในเขา
ไปวนมาวนไปมาให้ได้จักยายน่ะยังว่าได้หกดอก
เราได้แปดดอก
ดอก โอ้ หม่องเดียว
ในอุ่มนะ
เนาะ ไอ้ต้อยเนาะ
เคยเก็บบนของโต
ดอกซ้ำได้เราได้
ดอกซ้ำนี่ก็มี ดอกน้อยๆก็มี ดอกนึงเราได้ดอก
มันกระเทินเนาะ ดอกหนึ่งทำไมไม่เอาให้เพื่อน
ฉันก็บ่ได้หนีนะเหรอ
ได้บ่ คุณค่าที่คุณคู่ควร อีดาวเหมาะ
ก็มาก็ตัดดึกพู้นแหล้ว
ดาวมึงก็เหมาะ มึงก็เหมาะกับวัตถุโบราณแบบนี้แหละ มึงจะทำอะไรกินก่อน กูถามก่อนนะ
แกง
สัมภาษณ์ แกง จะแกงแบบไหน แล้วมึงจะซูดได้เหรอ มึงจะไม่ได้ซื้อหลอดดูดกลับบ้านเหรออีดาว
หลอดดูด
แซ่บระเบ้อรุ่นนี้ฮะ
มึงต้องได้ซื้อหลอดดูด ไปซื้อหลอดดูดเฮือนหลิงอ่ะ หลอดใหญ่สุดน่ะ หลอดดูดไข่มุกน่ะ หลุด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 ข่าวเลยได้นั่นนะ เอ้ย แหกหมานะจ๊ะ อุดาว ไปแล้วค่ะ
ฮะ